สวัสดีครับไปดูข้อนี้มีคนมีคำถามว่าถ้าสมมุติว่าระหว่างเนี้ยเขากำลังมองหาหุ้นที่ดีราคาถูกอยู่นะแต่ยังหาไม่เจอเขาควรที่จะเอาเงินสดที่มีอยู่เนี่ยถืออยู่ในรูปเงินสดต่อไปหรือว่าควรที่จะลงทุนในหุ้นอะไรสักอย่างไปก่อนดี อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผมในสมัยก่อนเนี่ยผมก็คงบอกว่าโอเคถือเงินสดดีกว่านะเพราะว่าข้อดีของการที่เราถือเงินสดไว้ก็คือว่าเราจะ รอให้มันเกิดวิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดหุ้นตกรุนแรงใช่ไหมเราก็ค่อยเข้าไปซื้อทีเดียวถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าในระหว่างนี้เราดันไปถืออยู่ในหุ้นแล้วปรากฏว่ามันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นอย่างเงี้ยไอ้หุ้นที่เราถืออยู่มูลค่ามันก็ drop ไปด้วยถูกไหมดังนั้นเวลาที่เกิดวิกฤตและเกิดโอกาสที่ดีมากๆเกิดขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องขายออกมาแล้วพอขายออกมาเนี่ยเราก็อาจจะขาดทุนบางส่วนทำให้เงินทุนของเราที่แทนที่จะฉวยโอกาสได้เต็มที่เนี่ยเหลือน้อยลงนะครับอันนี้เป็น logic ที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมคงตอบแบบนี้แต่หลังจากที่ลงทุนมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มสังเกตว่าไอเดียนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นในความเห็นของผมในเวลานี้นะถ้าตอบเดี๋ยวนี้เลยก็คือบอกว่าแนะนำให้ลงทุนในรูปแบบที่ถืออยู่เป็นหุ้นดีกว่าเราก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงคือเราต้องเลือกหุ้นที่มัน strong แหละนะครับมีแนวโน้มที่จะทำผลประกอบการได้ดีขึ้นเติบโตราคาอาจจะได้มาโดยที่แบบกลางๆไม่ได้ว่าถูกมากอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าผมมองว่าก็ยังดีกว่าถืออยู่ในรูปเงินสดตราบใดที่เราไม่ไปซื้อหุ้นประเภทที่แบบแพงโคตรเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะออกมาดีกว่าถืออยู่ในรูปเงินสดเพราะว่าโดยปกติแล้วการที่ถืออยู่ในรูปเงินสดมันจะได้เปรียบก็ต่อเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ที่มันตกโครมแบบ crash รุนแรงพร้อมกันทั้งตลาด ซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นไงบางทีมันสิบปีมีทีนึกออกไหม ในทางกลับกันในบริษัทที่มันมีความเข้มแข็งมันมีความได้เปรียบแล้ว strong ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอเคต่อให้เราซื้อมาราคากลางๆไม่ได้ถูกอะไรนักหนาเนี่ยแต่แนวโน้มระยะยาวของมันมันก็อยู่ในเทรนด์ขาขึ้นนึกออกไหมเพราะบริษัทมันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆไงราคามันก็อาจจะมีแบบแกว่งบ้างมีตกลงมาบ้างแต่โดยรวมมันโดยเฉลี่ยมันจะไปในทิศทางขาขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าตราบใดที่เราไม่ได้ซื้อแบบแพงเวอร์อะไรจนเกินไปเนี่ย ในระยะยาวถ้าเกิดว่าเราฝากเงินเอาไว้ในพวกบริษัทที่มันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่เราจะได้กำไรอยู่ดีอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ก็ดีกว่าถือเงินสดเฉยๆคือบางทีที่บอกว่าถือรอโอกาสเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันต้องถือรอขนาดไหนด้วยไงบางทีมันอาจจะแบบหลายเดือนหรือบางทีรอไปรอมาอาจจะเป็นปีอย่างเงี้ยแล้วในระหว่างนั้นที่เราถือเงินสดอยู่เนี่ยเราก็เสียโอกาสนึกภาพดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อธุรกิจที่มัน strong นะแล้วมันก็เติบโตทำได้ดีขึ้นเนี่ยต่อให้มันแบบโอ้โหกำไรไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายเนี่ยแต่สมมติ let's say เราได้ปันผลสักประมาณเปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ บวกกับราคาเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยปีนี้อ่ะเฮ้ยรวมกันนี่มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เมื่อเทียบกันกับคุณถือเงินสดเนี่ยคุณคือคือศูนย์เลยไงแต่ฝากไว้ในธุรกิจที่ดีระดับหนึ่งไม่ได้ว่าต้องราคาถูกเป็นพิเศษก็ได้เนี่ย ขอให้มันเป็นธุรกิจที่ strong และไว้ใจได้เนี่ยเอ้ยมันมี return ที่ดีกว่าเยอะไงแล้วบางครั้งนะครับ ธุรกิจที่มัน strong มากๆเนี่ยมันเซอร์ไพรส์เราด้วยนะคือเราอาจจะไม่ได้นึกว่ามันจะโตได้ดีขนาดนั้นแต่ธุรกิจมันเข้มแข็งแล้วมัน strong เหลือเกินอ่ะบางทีแบบคือนึกภาพออกไหมว่าในช่วงที่เราหาโอกาสหุ้นตกรุนแรงไม่ค่อยได้เนี่ยมันมักจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจดีแล้วมันเป็นช่วงหุ้นขาขึ้นแล้วบางทีไอ้ธุรกิจที่มัน strong มากเนี่ยบางทีมันเซอร์ไพรส์เราว่าโอ้โหมันทำได้ดีกว่าที่คาดด้วย return ที่เราได้จากการที่เราฝากไว้ในธุรกิจที่ดีราคากลางๆเนี่ยเอ้ยอาจจะเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ และดังนั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่เราอ่ะถือเงินสดไว้เยอะเกินไปเป็น cash drag คือไม่ได้ไปลงทุนอยู่ในหุ้นอะไรสักอย่างแล้วพลาดช่วงที่ตลาดหุ้นโดยรวมมันเติบโตเนี่ยไอ้ความเสียหายที่เกิดตรงเนี้ยมันรุนแรงกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในกรณีที่เรามีเงินอยู่ในหุ้นแล้วโควิดเกิดขึ้นพอดีแล้วราคามันตกทำให้เงินทุนที่เราจะฉวยโอกาสตอนเกิดวิกฤตจริงๆจังๆเนี่ย น้อยลงเนี่ยไอ้ความเสียหายอันนั้นเนี่ยมันเล็กกว่าความเสียหายในกรณีที่เรามีถือเงินสดไว้เยอะๆอีกครับ แล้วสมมุติฐานที่บอกว่าการที่มีเงินอยู่ในหุ้นเยอะๆแล้วเกิดวิกฤตเกิดขึ้นมันทำให้แบบตกทั้งพอร์ตมีเงินออกมาซื้อหุ้นใน moment ที่เกิดวิกฤตน้อยลงเนี่ยไอ้สมมุติฐานอันเนี้ยโดยฟังเฉยๆมันก็ฟังดูมี logic ดีนะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ในความเป็นจริงเนี่ยความเสียหายมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นยกตัวอย่างอย่างเคสตอนที่เกิดโควิดเกิดขึ้นปี สองพันยี่สิบ ตอนต้นปีเนี่ยที่ตลาดหุ้นมันตกทั้งตลาดในเวลานั้นเนี่ยเงินลงทุนผมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันก็ตกไปพร้อมๆกันกับตลาดแหละนะแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าด้วยความที่ไอ้หุ้นที่เราถืออยู่ในมือในเวลานั้นเนี่ยบางบริษัทมันก็มีผลกระทบจากโควิดแต่บางบริษัทจริงๆมันก็ไม่ได้โดนโควิดจังๆเพราะมันก็ไม่ได้เป็นท่องเที่ยวไม่ได้เป็นอะไรในเวลานั้นถูกไหมและดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ฟื้นก่อนไงคือมันพอมันฟื้นก่อนปุ๊บผมก็เอ้ยในพอร์ตเนี่ยมันก็มีหุ้นหลายตัวผมก็ขายไอ้หุ้นที่ฟื้นก่อนที่จริงๆมันไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดแต่ตกเพราะตกใจเฉยๆเนี่ยขายออกมาก่อนแล้วก็สุดท้ายก็เอาไปซื้อหุ้นที่เป็นหุ้นได้รับผลกระทบจากโควิดก็ยังทันและดังนั้นสรุปก็คือถ้าเกิดว่าถามผมว่าตอนนี้ยังหาหุ้นที่จะซื้อจริงๆจังๆแบบธุรกิจที่ชอบมากแล้วราคาตกรุนแรงเนี่ยยังหาไม่เจออ่าระหว่างเนี้ยมีเงินสดอยู่จะพักยังไงดีระหว่างถือเงินสดหรือถือหุ้นในธุรกิจที่คิดว่าใช้ได้ในราคาแบบกลางๆผมก็แนะนำว่า ถือหุ้นเถอะครับ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ